แต่ว่าเมื่อคืนนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหแฟนลิเวอร์พูลถ้าแอบแวะไปดูฟอร์มแมนซิตี้อาจจะมีหนาวนิดนึงนะคะ
ครับ <laughs>
เพราะว่า
หูน่ากลัว
น่ากลัว
ใช่
โอ้โห
โดยเฉพาะในแนวรุกเขานี่แบบหู
ฮาแลนด์เขาก็น่ากลัว ล่าสุดโฟเดนก็น่ากลัว
โฟเดนกลับมาแล้วนะครับ เราบอกตั้งแต่สัก
อืม
4-5 นัดก่อนหน้านี้นะว่าโฟเดนนี่น่ากลัวมากถ้าเขากลับมามันจะทำให้แบบแนวรุกของซิตี้สมบูรณ์แบบขึ้นมา
ค่ะ อืม
ไปเลยไหม
ไปเลย
โอเคนะครับ ไปดูเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนนะครับ
ไปค่ะ
คู่ที่ น่าสนใจแล้วกันนะครับสำหรับแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนดูครับ จับพลิกหมุนแล้วก็ยิง
อือหือ
อย่าไปปล่อยให้เขาว่างนะอาทิตย์นี้
<laughs> ใจบดีเลย
จะไปจับแต่เออร์ลิงฮาลันคนเดียวไม่ได้นะ
อื ม
จับไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็โคตรยิงแบบหมุนตัวยิงเข้าไปง่ายๆ ไม่ได้แรงด้วยนะครับสำหรับฟิลโฟเดนนะครับไปดูเกมกันครับเมื่อคืนนี้ เป็นโอ้โหอะไรเป็นไง
นี่
เจอ
ขอดูก่อน ขอดูอีกรอบให้เต็มตา น่ากลัวเหลือเกิน
ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยซิตี้ก็กุมชัยชนะได้เยอะกว่าอยู่แล้วในการเจอกันนะครับ แต่ว่า เคยแพ้อยู่3ที 3 ทีที่แพ้ดอร์ทมุนด์เนี่ย เป็นการคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อป
อืม
นะครับ เกมนี้ซิตี้ได้ประตูนำก่อนนะครับทิจานี่ไรเดอร์ไหลบอลให้โฟเดนแต่งแล้วยิงด้วยซ้ายเข้าไปนำ 1-0 นาที
ค่ะ
29 เชเรมี่โดกูปาดเข้ากลางให้เออร์ลิงฮาลันนะครับตวัดยิงนะครับ เป็น 2-0 นะครับ ลงมาเล่นครึ่งหลังโฟเดนมายิงอีก1ประตูครับ แบบเดิมเลยนะครับ
อือหือ
จับแล้วแต่งแล้วก็ซัดด้วยซ้ายเข้าไปครับ 3-0 นะครับแต่ว่าดอร์ทมุนด์ยังไม่ถอดใจครับมาได้ประตูไล่จากวันเดอร์มาอันทอนนะครับยิงไล่มาเป็น
ค่ะ
1-3 นะครับแล้วก็ ช่วงท้ายเกมมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจครับแล้วก็กำลังโชว์ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆของแนวรุกนะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือรายานชากีครับ ลากมาเฉยๆครับลากมาลากมาแล้วก็ยิงเปี้ยงฉลับกองหลังโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เข้าไป
อือหือ
4-1 ครับก็ปิดเกมปิดจ็อบไปครับแมนซิตี้เอาชนะดอร์ทมุนด์ไป4-1ครับตอนนี้ซิตี้เก็บเพิ่มเป็น 10 คะแนนนะครับจาก4นัดนะครับ รั้งอันดับ4ส่วนเสือเหลืองมี7แต้มอยู่ที่12นะครับ
ค่ะ
โฟเดนน่ากลัวมาก
น่ากลัวน่ากลัวจริงๆ
โฟเดนน่ากลัวมากถ้ากลับมานี่โห
นะคะ
ทีมชาติอังกฤษของโทมัสทุชเชลนี่น่ากลัวขึ้นเป็นกองเลยครับ
<laughs> นะแต่ว่ามาดูทางด้านสถิติกันบ้างนะคะ ซึ่งหูฮาแลนด์ค่ะทำ1ประตูในเกมนี้ กลายเป็นผู้เล่นคนแรกในประวัติศาสตร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่สามารถทำประตูติดต่อกันได้อย่างน้อย 5 นัดให้กับ 3 สโมสรนะ
ครับ
โอ้โห ฮาแลนด์ได้ยิงประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นเกมที่ 5 ติดต่อกัน และเกิดขึ้นกับสโมสรที่ 3 แล้วอะ่ะ คือแบบแมนซิตี้เนี่ยยิงต่อเนื่อง 5 เกมนะคะกุมภาพันธ์
ครับ
2025 ถึงพฤศจิกายน
อ่า
2025 ดอร์ทมุนด์ตอนนั้นก็ยิงต่อเนื่อง 6 เกม ตุลาคม 2020 จนถึงมีนาคม 2021 แล้วก็ตอนอยู่ซาบวกก็ยิงต่อเนื่อง
อ่า
5 เกมนะคะ กันยายน 2019 ถึงพฤศจิกายน 2019ค่ะ
นี่เป็นไงใครบอกว่าเขายิงแต่ตอนอยู่กับทีมใหญ่
โอ้โหเป็นไงล่ะ ไม่
ย้อนไปดูนี่ซันบวกนะ
ย้อนไปดูถึงซาวบวกอ่ะ ใช่ค่ะ ฮาแลนด์เนี่ยลงเล่นให้กับในแชมเปี้ยนส์ลีกไปแล้ว
เออ
52 นัดนะคะทำ54 ประตู
เป็นไงครับ
ปกติเราเนี่ย เราจะเห็นสถิติแบบ
เออ
ลงเล่น 100 นัด มันก็ต้องแบบประตูมันจะน้อยกว่าฮะ
ครับ
อันนี้ลงเล่น 52 นัด ยิงไป 54 ประตูค่ะคุณผู้ชม
อ่า
อยู่อันดับ 9 นะคะ ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของแชมเปี้ยนส์ลีกต่อจากคริสเตียโนโรนัลโดที่ทำไป 140 ประตู เมสซี่ 129 ประตู เลวานดอฟสกี้ 105 ประตู เบนเซม่า 90 ประตู ลาอูกอนซาเลส 71 ประตู เอ็มบัปเป้ 60 ประตู โทมัส มูลเลอร์ 57 ประตู แล้วก็ฟานนิสเตอรอย 56 ประตู
อืม
แล้วก็เป็นเนี่ยแหละ ฮาแลนด์ที่ 54 ประตูนะคะ
ใช่ก็ยังเหลือใครเลวานดอฟสกี้เหลือเอ็มบัปเป้
เลวาน เอ็มบัปเป้ใช่นะคะ
ใช่
ที่แซงอุ้ย
แล้วก็ ฮาลัน
ใช่
นะครับ
แต่ทีนี้มาดูหลังเกมนะคะ ทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยก็บอกหลังเกมว่าเมื่อดูจากการที่เราเพิ่งลงเล่นไปเมื่อ 2 วันก่อน แล้วดอร์ทมุนด์ก็เป็นทีมที่อยู่ในระดับสูง ต้องบอกว่าช่วง 15 นาทีแรกเนี่ยเราเล่นกันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะคะ แต่หลังจากนั้นก็เริ่มครองบอลได้มากขึ้น ผ่านบอลทะลุช่องได้เคลื่อนที่ได้ดี ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมาก
ครับ
แต่ว่าหลังจากที่เราเสียประตูมันก็มีช่วงเวลาที่แบบ อึกอักไปเหมือนกันนะ มีช่วงเวลาที่ไม่ดีเหมือนกัน
โดนไล่มาเป็น 1-3
ใช่นะคะ เพราะว่าคู่แข่งเนี่ยใช้ผู้เล่นแบบ
ครับ
5-6 คนเลยเนี่ยขึ้นมาในแนวรุก เชื่อมเกมกันได้เร็วมาก แต่ว่าพอเราส่งทางรูเบน ดิอาสลงไป
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนมาเล่นกองหลัง 5 คน ตอนนั้นน่ะริมเส้นทำงานได้ดีขึ้นละ แล้วก็ปิดเกมได้อย่างที่ต้องการ
อืม
ก็ขอยกเครดิตให้กับลูกทีมทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งที่ดี ถ้าเราชนะได้อีกสัก 2-3 เกมก็น่าจะจบใน 8 อันดับแรกได้นะคะตอนนี้ก็มอง
อ่าใช่ไม่ต้องไปเพย์ออฟ
จะบอกว่าทีมใหญ่นะ ตอนนี้ มีไม่อยากจะพูดอ้างถึงลิเวอร์พูลแต่แบบเห็นลิเวอร์พูลเป็นตัวอย่างแล้วไง แกจะสอบได้ที่
อ่า
1ทำไม แกไม่ต้องสอบได้ที่
อืม
1 ติด 1 ใน
ใช่
8 ไปพอที่เหลือไปแล้วแต่โชคชะตา
จะได้ไม่ต้องไปเตะอีกนัดนึงไง ใช่ไหมล่ะ
อ่ะดูใช่แต่ว่าจบ1 ใน 8 พอไง เพราะอะไรคุณดิ้นรนไปติดอันดับ1ใช่ไหมสอบได้ที่1 ไปลิเวอร์พูลเจอเปเช่ได้
อ่าใช่ อ่า อ๋อ มันก็ต้องดูทิศทางลมด้วยว่าไอ้ทีมปีที่แล้วเปเชหลุดไปนู่นไงเออ
นะ ไม่แต่พูดขำๆว่าแบบขอติด1 ใน 8 แล้วกันเลยอย่างงี้อ่ะแล้วก็เป๊ปกล่าวชมฟิลโฟเดนนะคะที่ทำ2 ประตูในเกมนี้บอกว่าตอนนี้ผมมองว่าโฟเดนเนี่ยกลับมาแล้วนะคะมีประตูที่สุดยอดถึง2ลูกในเกมนี้เราเห็นเขาทำแบบนั้นมาแล้วนับไม่ถ้วนนะทั้งการเล่นเพื่อทีมความพยายามรวมถึงคุณภาพในพื้นที่สุดท้ายแล้วพลาดโอกาสทำประตูไปเยอะแต่ผมก็ดีใจที่ผู้เล่นคนอื่นยิงประตูได้ไม่ใช่แค่แบบต้องแบบพึ่งฮาแลนด์เพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ
โอเคโอเค ครับ อืม อืม นี่ นะครับผม
ส่วนโฟเดนเองเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหฤดูกาลนี้ค่ะเขามองว่าแมนซิตี้เนี่ย ทุกคนเนี่ยกลับมาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทำงานร่วมกันเป็นทีมอีกครั้งอ้าวแล้วก่อนหน้านี้เป็นยังไง
ไม่ใช่หมายความว่า
รู้เข้าใจ
<chuckles> เรานี่นะ
เราเนี่ยนะนิสัยไม่ดีโฟเดนเขาบอกว่าตอนนี้เหมือนทุกคนตั้งแบบรวมใจกันได้อีกครั้งละ
<laughs> ใช
นะกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้งนะคะคุณได้เรียนรู้อะไรมากมายเมื่อคุณผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่เรามีกัปตันทีมที่ยอดเยี่ยมเราคุยกันถึงวิธีที่จะกลับมาสู่เส้นทางที่ควรจะเป็นน่ะแล้วเราก็ได้เพิ่มผู้เล่นชั้นยอดเข้ามาในทีมด้วยมันก็นำมาซึ่งความกระหายความสามัคคีอย่างแท้จริงแล้วก็เป็นเรื่องของความพยายาม
่ เนี่ยดูลูกนี้ก่อนดูลูกนี้ก่อนเนี่ยดูดิจับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
การทำงานกันเป็นทีมอ่ะ โอ้ดูดิ โอ้โห
นี่คุณไปปล่อยเขาว่างไม่ได้นะเนี่ย
ไม่ได้เลยนะวันนั้นเป็นอีกวันหนึ่งที่จะต้องบอกเลยค่ะว่าแผงหลังลิเวอร์พูลตั้งสติดีๆนะคะ
ลูกนี้นี่กราเฟนเบิร์กหรือแม็กอลิสเตอร์ต้องวิ่งเข้าใส่แล้วนะ
<laughs> ขอบคุณที่เอาใจช่วยนะคะคุณซีนใส่ใจเหมือนเป็นทีมตัวเองเลย นะก็
ทีมตัวเองสู้ไม่ได้ไงให้เอายืมมือคนอื่นก่อน
<laughs> ก็นั่นแหละโฟเดนก็น่ากลัวบอกเลย
<laughs> คือฮาลันด์เขาน่ากลัวอยู่แล้วครับแต่ว่าโฟเดนกำลังดีขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งมันทำให้
ใช่
แผงแนวรุก ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมันน่ากลัวขึ้นแบบจัดๆเลยครับแล้วเขายังมี
ใช่ค่ะ โอ้โหแล้วเล่นในบ้านซิตี้อ่ะซีน
ใช่แล้วเขายังมีโรดรีที่กลับมาแล้วมีติเจนี่ไรเดอร์
โห ใช่ โอ้โห
นะครับมีรายานแชกี นะฮะ โอ้โหแนวรุกเขาพร้อมสับมากนะครับ
นี่คุณแกนฟาเตอร์แฟนซิตี้เนี่ยเมื่อคืนผมแบบสรรเสริญแต่ไรเดอร์
<laughs> เนี่ยคุยเรื่อง UCL ผมมีเนี่ยผมก็คุยเรื่องโฟเดนอยู่
<laughs> มีแหมเราก็
ขอ
แซวกันไปกันมาอย่างนี้ละค่ะคุณผู้ชมเป็นสีสันเกิดอ่านไปเรื่อยๆคุณผู้ชมจะสนุกไหมล่ะใช่ไหม ขอกัน
บอกว่าขอเครดิตหน่อยเพราะว่าโฟเดนเนี่ยผมพูดตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วว่าเฮ้ย
ขอ เราก็ของอบแงบกันนิดนึงกัดกันไปกัดกันมา
ไปนั่ง ไม่งั้นมันดูบอลไม่สนุกคุณผู้ชมแต่เรื่องโฟเดนน่ะคุณผู้ชมว่าผมไม่ได้นะผมพูดตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วว่าดูทรงแล้วเขากลับมาแน่นี่เป็นไงเก่งซะด้วย
นี่ไงล่ะ ไม่เป็นไรตอนนี้เราหวังพึ่งน้องแบรดลีย์
อ๋อ
หลังจากที่แบรดลีย์เก็บวีนิไปแล้ว
แบรดลีย์ทางขวาใช่ไหมอ๋อดอกู
เออ
อะโดกู
โดกู
ขอโทษครับคุณผู้ชม เชเรมี่โดกูนะฮะของซิตี้นะครับผมโอเค
โดกูโดกูโดกู ค่ะ